อะไรวะเนี่ย
นะครับนักเรียนค่อยๆลืมตาครับผม
สารประกอบ เหมือนทราย
อ่ะ คราวนี้นะครับ เรานะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของสารรอบตัวเรา สารนะครับสารรอบตัวเราอ่า สารแต่ละสารนะครับสารเนี่ยไม่ใช่สารพิษนะลูก ไม่ใช่สารพิษนะครับสารแต่ละสารเนี่ยมันก็คือมวลสารนะครับมวลสารของแต่ละแต่ละประเภทแต่ละชนิดนะครับ อ่าการจำแนกสารนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับสารต่างๆนะครับ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับซึ่งซึ่งสารแต่ละสารแต่ละชนิดเนี่ย มีสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ บางชนิดเป็นของแข็ง บางชนิดเป็นของเหลว บางชนิดมีกลิ่น บางชนิด ระเหยง่ายนะครับดังนั้นนะครับ ทำให้เราต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัตินะครับเกี่ยวกับสมบัติและประเภทของสารนะครับ การจำแนกสารนะครับเพื่อสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะครับในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อ่ะสารนะครับสารหมายถึงสิ่งที่มีตัวตนนะครับสารที่มีสิ่งที่มีตัวตน มีมวลมีน้ำหนักนั่นเองนะครับ อ่าไอ้มวลตัวนี้มวลตัวนี้นะครับมวลตัวนี้เนี่ยอ่าก็คือเรื่องของน้ำหนัก นะครับมวลตัวนี้นะครับให้เราจำไว้ก็คือมวลเนี่ยก็คือน้ำหนักนะครับ อ่า ต้องมีเอ่อต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ นะครับเช่นดิน ดินหินน้ำอากาศ นะครับ อากาศมีน้ำหนักไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อากาศไม่มีน้ำหนักนะลูก
ครับ
อ่าพืชและสัตว์ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย จัดเป็นสารทั้งสิ้นนะลูกซึ่งซึ่งสารแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติแตกต่างกันไป ถูกไหมครับ อ่าคราวนี้นะครับสารชนิดต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีทั้งอ่ามีทั้งสารที่มีสมบัติเหมือนกันและมีสมบัติต่างกันนะครับจึงทำให้มีการจัดจำแนกสารออกเป็นหมวดหมู่ นะครับออกเป็นเป็นหมวดหมู่ โดยใช้เกณฑ์ต่างๆเพื่อจะได้ศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับสารนะครับได้สะดวกมากขึ้น นะครับ แต่การใช้เกณฑ์ต่างกันเนี่ยต่างกันเนี่ย อาจทำให้สารชนิดเดียวกันนะครับถูกจัดให้อยู่ในพวกที่แตกต่างกันก็ได้ นะครับ อ่ะเรามาดูในภาพแรกนะครับ ภาพแรก ภาพแรก ภาพแรกเนี่ย อันนี้คืออ่ามวลสารนะครับ มวลสาร อ่าที่ประกอบกัน เดี๋ยวครับ เดี๋ยวปิดปิดไมค์ด้วยลูก ไม่อยากได้ยินเสียง <laughs> กินอย่างเดียวเลยกิว นะครับ อ่า ที่มันรวมกันนะครับ สารที่มันรวมกันและเป็นชนิดเดียวกันก็มีนะครับ อ่า สารสารอันแรกนะครับ อ่า อย่างเช่น อ่า กรรไกร มีมวลสารอยู่สองประเภท อ่า แต่สารประเภท อ่า นั้นน่ะ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทได้นะครับ หรือประเภทเดียวกันก็ได้ นะครับ อย่างเช่น อ่า เหล็ก นะเป็นของแข็ง พลาสติก เป็นของแข็งไหมลูก
ไม่ค่ะ
<coughs> พลาสติกเป็นของ
แข็ง
ของแข็งหรือของเหลว
แข็ง ของแข็งครับ
ของแข็งค่ะ
เทศคะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามามีคนโทรมา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นะครับ พลาสติกนะครับ ถือว่าเป็นของแข็งนะครับ แต่มันก็สสารไม่เท่ากับอะไรครับ ไม่เท่ากับเหล็ก ใช่ไหมลูก อ่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ของแข็งแต่ไม่เท่ากับเหล็ก ส่วนถ้าพลาสติกอย่างเดียวนะครับ พลาสติกอย่างเดียวก็คือเป็น อ่า สังเกตไหมถุงพลาสติกทำไมมันอ่อนล่ะลูก
เพราะมันเป็นแค่พลาสติกธรรมดา
อ่า
แต่พลาส
เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นเขาถึงเขาถึงแบ่งออกมาเป็นแต่ละมวลสารนะครับ อย่างเศษแก้วล่ะลูกนี่เห็นไหมเศษแก้วของแข็งไหม
แข็ง
ของแข็ง
แข็งครับ
แข็งค่ะ
แข็งครับ
เออ แล้ว
บาดมือด้วย
อ่ะ แก้วนะครับ แก้วบางบางบางประเภทเนี่ยอ่อนมีไหม
มีครับ
มีค่ะ
อะไรแก้วอะไรอ่อนอ่อน
แก้วพลาสติกไงคะ
แก้วอันนั้นแก้วพลาสติก อันนี้ขวดแก้วลูก อันนี้ขวดแก้วอะไรอย่างขวดแก้วเนี่ย มันไม่แก้แก้วพลาสติกนะ เราถามว่าแก้วหนูไปถึงแก้วพลาสติก
ผมเคยเห็น
อ่า มันมีแก้ว แก้วที่เป็น อ่า แก้วจริงๆ แล้วก็แก้วที่ทำมาจาก อ่า โลหะก็มี แก้วที่ทำมาจากพลาสติกก็มี ถูกไหมลูก
แก้วน้
แก้วที่ทำมาจาก อ่า พวกธรรมชาติก็มี นะครับ อ่า แล้วแต่ว่าเขาจะนิยมเอาอันไหนมาใช้ นะครับ
ำ แก้วดินเผา
อันนี้คือครูยกตัวอย่างมาให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของสารแต่ละประเภท อันนี้พวกนี้คือกลุ่มสารที่ อันเนี้ยนะครับ กลุ่มสารที่ทำไมครับ อ่า เป็นของ
แบบปูนก็มี
ของ อ่า
บัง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 น้องบัง
ที่ว่าเขาทิ้งกันนะครับที่เขาทิ้งกันคือใช้แล้วทิ้งไป
บังบัง บังบัง
นะครับ
โอเชษ
อ่ะว่าไงลูก
โอเค
อะไรเอ่ย เรียกครูเชษแล้วไม่ถามไม่ตอบ
อ่า ครูเชษคะเมื่อกี้มันออก ครูเชษคะ ทำไมเวลามันครูเชษเคยสอนเรื่อง แม่เหล็กผมเห็นมันเป็นสีเหมือนแม่เหล็กพอเอาไปดูดมันเป็นพลาสติก
<laughs> เราเราต้องดูให้ดีก่อนลูก มันคล้ายๆกันเขาอาจจะทำมาลอกเลียนแบบก็ได้ลูก
ผมเอาไปเคาะเคาะมันเป็นเหล็กพลาสติกจริงๆเป็นพลาสติก
อ่ะ เออ อ่ะนะครับ คราวนี้เรามารู้จัก อ่าจำแนก อ่าจำแนกตามสมบัติทางกายภาพนะครับจำแนกตามคุณสมบัติทางกายภาพนะครับ อ่าการจำแนกสารนะครับ การจำแนกสารโดยใช้สมบัติทางกายภาพเป็นเกณฑ์ แบ่งย่อยได้ดังนี้นะครับ ใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์นะครับ อ่าเป็นวิธีที่นิยมใช้เนื่องจากสามารถแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับสารต่างๆนะครับ ได้มากกว่าวิธีอื่นๆโดยตามเกณฑ์เนี่ยจะจำแนกนะครับจำแนกสารออกได้เป็นอ่า กลุ่มใหญ่ๆอยู่สองกลุ่มนะครับ ก็คือสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียวนะครับ สารเนื้อเดียว อ่าเป็นสารที่เห็นนะครับที่เห็นเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ โดยทุกส่วนนะครับมีอ่ามีสมบัติเหมือนกันทุก อ่าทุก ทุกส่วนด้วย นะครับ สารเนื้อผสม นะครับ สารเนื้อผสมอ่าสารที่อ่ามองเห็นเป็นอ่าเนื้อเดียวกัน และมีสมบัติของเนื้อสารในแต่ละส่วนแตกต่างกัน อ่ะไอ้ตัวเนี้ย เราจะทำไมเอ่ย เราจะ อ่างงงถูกไหม เรางงไหมลูก อ่ะพวกเราจะจะงงงกันแล้ว นะ อ่ะคราวนี้นะครับอ่ะสารที่ครูบอกว่าสารเนื้อเดียวกันนะครับ สารเนื้อเดียวกัน อ่า ถ้าเราสังเกตนะครับ เหล็ก เหล็กเนี่ย เป็นสารเนื้อเดียวกันหมด นะสารเนื้อเดียวกันหมด แต่เหล็กตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของมีการเอาอะไรมาผสมได้อีก สามารถเอา อ่า
พลาสติก
ไม่ใช่ลูก ในเนื้อเหล็กนะลูก
หิน
ในเนื้อเหล็กเลย นะ ในเนื้อเหล็กในเนื้อของอ่า สารพวกเหล็กพวกตะกั่วเนี่ย มันสามารถผสมกันได้ พอมันผสมเข้ากันแล้วเนี่ยมันจะอ่าอยู่ในเนื้อเดียวกันแต่คุณสมบัติมันก็จะแตกต่างกัน นะอย่างเช่นอ่าเหมือน อ่าเหมือนอ่าเราเอาขวด อ่าขวด อ่าแก้วน้ำตรงนี้นะหรือแก้วน้ำตรงนี้ นะ ตัวเนี้ยนะครับ เอามาเป็นลักษณะคล้ายว่าเนื้อผสม หรือตัวเนี้ยอ่านี้ก็เป็นเนื้อผสม นะ เป็นเนื้อของอ่าสังกะสีผสมเหล็ก หรือบางทีเนี่ยไม่อยากให้มันทำไมครับไม่อยากให้มันขึ้นสนิมเขาเอาอะไรครับมาใส่สังกะสีอ่าเนื้อสังกะสีเนื้ออ่าทองแดงเนื้อพวกเนี้ย เขาเอามาผสมกับสแตนเลส นะแต่มันก็จะไม่เกิดอะไรครับสนิม อันนี้คือลักษณะของการผสมของเนื้อเหล็ก นะครับ ส่วนพลาสติกนะครับส่วนพลาสติกหรืออ่าอย่างอื่นนะครับพลาสติกหรืออย่างอื่น พลาสติกสังเกตไหมครับว่าถุงพลาสติกเนี่ย เป็นเนื้อของพลาสติกเดียวกัน นะ บางที่นะครับบางที่เอาเนื้อพลาสติกผสมกับเรื่องของอะไรครับเป็นมวลสารต่างๆเอามาผสมกันก็มีนะครับเดี๋ยวเรามารู้นะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ใช้ขนาดอนุภาคนะครับเป็นเกณฑ์นะครับถ้าใช้ขนาดอนุภาคของสารเป็นเกณฑ์เนี่ย ในการจำแนกสารเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็นสามประเภทคือ สาร แขวนลอย คอลอยและสารละลาย นะครับสารละลาย อ่า ใช้สถานะของสารเป็นเกณฑ์ต่างสารต่างๆเนี่ย โดยทั่วไปจะอยู่ในสามสถานะก็คือของแข็งของเหลวและแก๊สนะครับ อันนี้คือแบ่งสารแบบทั่วๆไป
ฟังเวลาครูให้
หนูก็ฟัง
อ่า คราวนี้นะครับจำแนกตามสารนะครับ จำแนกตามสมบัติทางเคมี ลูกตามจำแนกตาม ตามสมบัติทางเคมี นะครับ สมบัติทางเคมีนะครับเป็นสมบัติของสารที่พิจารณาจาก การเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือ มีการปฏิกิริยาเคมีเช่นการติดไฟ การเป็นสนิม การเป็นกรดเป็นเบสนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายในของสารเป็นสำคัญ นะครับ อ่าสารเนื้อเดียวนะครับสารเนื้อเดียว อ่าสารเนื้อเดียวหมายถึงอะไรครับสารที่อาจมีเพียงชนิดเดียว นะครับหรืออาจมีมากกว่าสองชนิดนะครับ ขึ้นไปผสมกันนะอยู่อย่างกลมกลืน มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอด อาจมีหลายสถานะ นะครับและจะแสดงสมบัติเหมือนกับเหมือนกันทุกประการนะครับ สารเนื้อเดียวแบ่งออกเป็นสองชนิด คือสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์หมายถึงสารเนื้อเดียวที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว มีสมบัติเหมือนกันแบ่งออกว่าออกแบ่งแบ่งเป็นอ่าแบ่งเป็นธาตุ อ่าธาตุธาตุธาตุคือความบริสุทธิ์ นะครับที่ประกอบด้วย อะตอมนะครับอะตอมชนิดอ่าชนิดเดียวไม่มีสารแยกหรือสารเอ่อสลายออกเป็นสารอื่นได้ <coughs> เช่น อ่าเงิน ทอง คาร์บอน ออกซิเจน เหล็กเป็นต้น อ่าไอ้พวกนี้คือเป็นไงครับ เป็นสาร อ่าเป็นสารนะครับเป็นสารเกี่ยวกับเรื่องของอะตอมชนิดเดียวไม่สามารถทำไมครับแบ่งออกเป็นสารละลายออกเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับ ปัจจุบันมีการค้นพบธาตุประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดธาตุ นะครับเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเก้าสิบสองธาตุ ที่เหลือนะครับเป็นเหตุ ที่สังเคราะห์ขึ้นในห้องทดลอง นะครับ ธาตุที่พบในธรรมชาติมีปริมาตรนะครับปริมาณนะครับแตกต่างกัน ธาตุที่มีปริมาปริมาณปริมาณมากที่สุดก็คือออกซิเจน รองลงมาคือซิลิคอนอลูมิเนียมเหล็กและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ อ่า จากสมบัติ นะครับจากสมบัติ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูภาพที่หนึ่งก่อน เออ อ่าเรามองเห็นนะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เห็นไหมลูก อ่า ธาตุเนื้อเดียวกับธาตุเนื้อผสม นะครับธาตุเนื้อเดียวกับธาตุเนื้อผสม อ่า มันมีธาตุเนื้อเดียวกับธาตุเนื้อผสม เป็นยังไง นะครับ
น้ำผึ้ง
อ่าธาตุเนื้อเดียวกับธาตุเนื้อผสมนะครับธาตุเนื้อเดียวเนี่ยอ่าอย่างเช่นน้ำ น้ำเนี่ยก็คือเป็นธาตุเนื้อเดียว นะครับในน้ำเป็นธาตุเนื้อเดียว นะครับ อ่าอย่างที่สองอ่าอย่างที่สองก็คืออะไรครับ เป็นธาตุเนื้อเดียวก็เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า อันนี้อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน มันเล็กก็ไม่เห็น
น้
อ่า เป็นน้ำเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้เป็นแหวนเป็นแหวนก็คือเป็นเหล็ก
ำน้ำแหวน
นะครับ อ่าเป็นเหล็กนะครับหรือเป็นทอง เป็นทองส่วนมากเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อ่าอีกอย่างนึงก็คือพวกเงินนะครับพวกเงินอย่าลืมนะครับพวกเงินเนี่ยก็เป็นเนื้อเดียวกัน อ่า ส่วน อ่าเนื้อผสมนะครับนี่เนื้อผสมอย่างเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารต่างๆนะครับเป็นเนื้อผสมน้ำผึ้งน้ำผึ้งเป็นประเภท ประเภทอะไรครับเนื้อผสมหรือเนื้อเนื้อเดียว
เนื้อผสมครับ
น้ำผึ้งผสมก็อะไรอ่ะ
เนื้อเดียวค่ะ
เนื้อเดียว
อ่าน้ำผึ้งเป็นเนื้อเดียวนะลูกน้ำผึ้งเป็นเนื้อเดียวอ่าอันนี้มีอยู่สี่ภาพ อันนี้มีอยู่สี่ภาพ อ่าแต่ละภาพเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะมาบ่งบอกว่าเรื่องของอาหารเลยแต่
เรียนอยู่ครับ
อ่า บางอย่างมีเนื้อผสมแล้วก็บางอย่างมีเนื้อเดียวอย่างอ่า อย่างอันนี้ ขนมปัง ขนมปังเป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อเนื้อผสมครับ
เนื้อเดียว
อ่าขนมปังตัวนี้เป็นเนื้อเนื้อเดียวส่วนน้ำจิ้ม
ผสม
เดียว
ส่วนน้ำจิ้มเป็นเนื้อ
ผสม
เนื้อผสม
ผสม
เนื้อผสมอ่าส่วนอ่าพวกสลัดสลัดเนี่ย
ค่ะ
เป็นพวกผักผลไม้เป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อผสม
เนื้อผสมครับ
ผส
เนื้อผสมค่ะ
ม สม
เป็นผักผลไม้เป็นเนื้อเดียวกันนะลูก นะครับเป็นสสารเดียวกันนะครับตัวพวกผักพวกอะไรแต่ถ้าว่ามีอะไรครับมีหมูนะครับมีมีหมูมีพวกพวกวัชพืชต่างๆที่มารวม มาด้วยน่ะเป็นเนื้อผสม อันนี้คือข้อแตกต่างของของพวกเนื้อเดียวกับเนื้อผสมนะครับ อ่ะ มาดูต่อครับมาดูต่อ จากสมบัติต่างๆของธาตุนะครับสามารถจำแนกธาตุได้เป็นสามกลุ่มดังนี้นะครับอย่างเช่นโลหะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาจากภาพวันที่แล้วนะลูก อ่าไอ้ภาพสามภาพเนี่ยนะครับสามภาพเนี่ยยกตัวอย่างมาจากอ่าเนื้อหาของ อ่าเนื้อหาของการอ่าสมบัตินะสมบัติของเนื้อเดียวและเนื้อผสม นะลูก เอามาให้ดูแต่ครูไปหาตรงลงตรงนู้นไม่ได้ ครูเลยมาลงตรงนี้ นะ อ่าจากสมบัติต่างๆของธาตุนะครับ สามารถจำแนกนะครับจำแนก อ่า ธาตุได้สามกลุ่มดังนี้นะครับหนึ่งโลหะ อ่าธาตุที่เป็นโลหะนะครับธาตุที่เป็นโลหะ อ่าโลหะ ถ้าพูดถึงโลหะนะครับ คืออะไรลูก
เหล็ก
อ่ามีเหล็ก มีเหล็กมีอะไรอีกครับ
ทอง
ทองแดง โลหะนะลูกทอง
ขยาย
ทองไม่ใช่นะ
ขยายดิ
ทองแดงสังกะสีแมกนีเซียมนะครับอันนี้คือลักษณะของโลหะสังเกตว่าโลหะเนี่ยจะเป็นพวกลักษณะคล้ายว่าเป็นเหล็ก เป็นพวกจำพวกเหล็กพวกแข็งของแข็งของของเนื้อแข็งนั่นเอง
ครู
นะครับ
ครูผมกลับมาครูครับผมมาแล้ว
ครับครับ
คนสุดท้ายของ
โอ้โหเข้ามาสักสี่สิบเลย
อ่ะต่ออันที่สองอ่ะ
ถ้าเรียนแค่ยี่สิบ
อะโลหะมีสถานะเป็นของแข็งมีที่อุณหภูมิปกติ
บอสได้เรียน
ยกเว้นปรอทนะครับที่เอ่อที่เป็นของเหลว นะครับโลหะจะมีผิวเป็นมันวาว นะครับโลหะเนี่ยจะมีผิวเป็นมันวาว มีความเหนียว ตีแผ่ให้เป็นแผ่นหรือเป็นเส้นได้ นะครับ เพราะมีเสียงดังกังวาน มีจุดเดือดสูง นะครับนำความร้อน และนำไฟฟ้าได้ดี โลหะบางชนิดเป็นสารแม่เหล็ก นะครับตัวอย่างของ ธาตุโลหะนะครับพวกนี้ก็คือเหล็กทองแดงสังกะสีแมกนีเซียมนะครับสังเกตได้ง่ายถ้าเขาบอกว่า นะครับ
อะไรอยู่ที่มือวะ
อ่าเคาะแล้วมีเสียงกังวานก็คือลักษณะยังไงลูก เคาะแล้วมีเสียงกังวานก็คือตีแล้วมีเกิดเกิดเสียงอ่าที่เสียงดัง อย่างเช่นระฆังนะครับอย่างเช่นระฆัง สังเกตไหมครับระฆังอ่ะทำไมตีไปแล้วมันดังกังวาน นะครับ
เป็นโลหะ
ก็คือเอาอ่าเอาพวกนี้ทำจากจากเหล็กนะครับ
โลหะกับ ผ้า แล้วก็เอาผ้าไปตี
อ่าสังกะสีอ่าสังกะสีเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นลักษณะคล้ายทำแล้วอ่า ให้มันเกิดเป็นแผ่นได้ พอตีออกมาแล้วทำให้เกิดเป็นแผ่นได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้การตีแล้วนะครับใช้อะไรครับใช้เครื่องนะครับในการทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกสังกะสี
ใช่ครับ ถ้าเหล็กแข็งแข็งจะทำให้มันเบี้ย จะจะทำให้มันจากเบี้ยวเบี้ยวมาเป็นตรงตรงต้องเผาใช่ไหมครับ
อ่าเขาเรียกว่าเหมือนหลอมก็ได้ลูกทำขึ้นการหลอมขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่มันต้องใช้อะไรครับ ใช้อ่าไฟที่สูงนะครับ ก็คือมีจุดเดือดสูงนี่เองนะครับเออมีจุดเดือดสูงเนี่ย ก็คือการที่จะทำให้มันละลายเนี่ยนะครับ การที่จะทำให้มันละลายเนี่ย ต้องใช้ไฟมากกว่าหนึ่งร้อยองศา คือมากกว่าหนึ่งร้อยองศา
ลาวาได้ไหมอ่ะ
นะครับ อ่า ถึงจะทำให้มันทำไมครับ
ลาวา
ละลายได้ แต่ถ้าว่าร้อยองศาละลายได้ไหมลูก ละลายได้ครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลา นะครับ ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อย ถึงจะเกิดการละลายนะครับ อ่านำความร้อน
ความ
การนำความร้อนนำยังไงลูก การนำความร้อน มันนำความร้อนยังไงครับ
เผา
มันนำความร้อนยังไงเอ่ย
ร้อน
เผาเอาลาวามาเผา
อ่า ไอการนำความร้อนของมันเนี่ย เมื่อมันถูกไฟเผามาแล้วเนี่ย มันก็เก็บความร้อนได้นาน ถูกไหมครับ มันเก็บความร้อนได้นาน
อ่อนบางเบา
ก็คือพอมันร้อนปุ๊บเนี่ย มันจะ อ่าอยู่ได้นานหน่อย
บางเบา
นะครับ มันจะอยู่ได้นาน
อ่อน
<coughs> อีกหนึ่งอย่างหนึ่ง การนำไฟฟ้าได้ดี นำไฟฟ้าได้ดีคืออะไรลูก นำไฟฟ้าได้ดีเป็นลักษณะยังไงครับ
ฟ้า ดี
มีไฟฟ้าใช้
อ่า การนำไฟฟ้าได้ดีก็คือเมื่อไฟฟ้าเนี่ย มันสัมผัสกับ อ่า พวกสารพวกเหล็ก พวกทองแดง พวกสังกะสี พวกอะแมกนีเซียมเนี่ย ก็คือ ไฟฟ้าถึงปุ๊บ นะครับ เราไปแตะเหล็กตรงนั้นน่ะ เมื่อมีไฟฟ้าอยู่ในเหล็กน่ะ มันก็เกิดการ อ่า ช็อตเราได้ นะครับ อันนี้คือการนำไฟฟ้านำไฟฟ้าก็คือมันเป็นที่ไหลผ่านของกระแสไฟฟ้าได้ดีนั่นเอง นะครับ มันเป็นที่ที่ว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี นะ อันนี้คือลักษณะคำว่านำไฟฟ้านะลูก
ทองแดง ลวดทองแดง
อ่า อีกหนึ่งอย่างอะโลหะ อะโลหะนะครับ แบ่งได้เป็น อ่า แบ่งได้ทั้งสามสถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊สนะครับ <coughs> เช่น กำมะถัน เรารู้จักกำมะถันไหมลูก อ่า เรารู้จักกำมะถันไหมครับ
ฝึกกรรมฐาน ฝึกกรรมฐานมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราลอยได้ มันมีแรงดัน
<laughs> เป็นต่อครับ
ถ้าเอาไปใส่น้ำ
แป๊บนึงเป็นต่อ
อะไรอ่ะ เราไม่รู้จัก
ผมไปดูในเกมมามันเป็นจริงด้วยในเกมมันเป็น
โอ้
ใส่น้ำปุ๊บลอยได้
เป็นต่อครับ
ส
เราใจเย็นๆนะ
อนเลยไหม